สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH Channel วันนี้ผมเนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องกว่าจะมาเป็นหนังภาพยนตร์ Godzilla versus. Kong เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงหรือผู้กำกับเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงกว่าจะสร้างหนังเรื่องนี้มาได้เนี่ยวันนี้เราไปดูกันเลยนะครับ เป็นเวลาหลายทศวรรษที่สองยักษ์ใหญ่ในภาพยนตร์ Godzilla และคองต่างมีเส้นทางแล้วก็มีการผจญภัยบนจอยักษ์ของตัวเองตั้งแต่แบบโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่นานแล้วล่ะแต่ในที่สุดทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็ได้เวลาห้ำหั่นกันเสียทีนะครับในภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Godzilla versus. Kong ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ใหญ่ไม่แพ้ขนาดตัวของพวกมันเลยก็ว่าได้นะครับมาพร้อมความอบอุ่นเสียงหัวเราะฉากแอคชั่นที่อัดแน่นแบบแน่นตุบตับต่อยกันตุบตับตุบตับโบ๊ะบะโบ๊ะบะอีกคนนึงปล่อยคลื่นพลังอะไรก็ไม่รู้อีกคนนึงถือขวานกูนึกว่าหอถ้ามึงปล่อยไฟฟ้าได้นี่ก็คือใช่แล้วล่ะและการผจญภัยสุดยิ่งใหญ่ที่ขยายขอบเขตเรื่องราวไปทั่วโลกของสองขั้วอำนาจยักษ์ใหญ่ที่ต้องมาเผชิญหน้ากันห้ำหั่นกันฟาดฟันกันยังไงอย่างนั้นล่ะครับการปะทะการหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนบนพื้นโลกและท้องทะเลถ้ามันต่อยบนดาวดาเมกได้เนี่ยมันก็ไปแล้วผู้กำกับอย่างอดัมวิงการ์ดเนี่ยเขาก็เล่าว่าก็อดซิลล่าและคองเนี่ยต่างมีตำนานอันน่าทึ่งในภาพยนตร์เริ่มแรกเราอาจมองว่าพวกเขาเป็นสัตว์ประหลาดจากฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกเพราะว่าก็อดซิลล่าเนี่ยมันโจมตีฝั่งโตเกียวส่วนคองเนี่ยเดินทางสู่นิวยอร์กด้วยชายคนหนึ่งแต่ไม่ว่าคุณจะเข้าใจพวกเขาในรูปแบบไหนก็ตามพวกเขาก็คือไอคอนในหนังที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมทั่วโลกผมจำได้ว่าผมตอนเป็นเด็กเนี่ยผมได้ถามกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยมึงคิดว่าใครชนะวะระหว่างคองกับก็อดซิลล่าซึ่งมีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในการกำกับเรื่องนี้มันเริ่มจากการหาข้ออ้างที่จะเหมาะสำหรับการกลับไปหาก็อดซิลล่าและคองนั่นคือสิ่งแรกที่ผมคิดในตอนที่เริ่มคุยกับ Legendary ถึงความเป็นไปได้และกลายเป็นแรงจูงใจในการทำหนังเรื่องนี้จากจุดเริ่มแรกก็อดซิลล่าพลิกจากวายร้ายกลายเป็นดีแล้วก็กลับไปวายร้ายอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่ามึงจะปิ้นป้อนกลับก่ออะไรกันนักกันหนาซึ่งผมคิดว่ามันเป็นวิวัฒนาการที่น่าสนใจของทั้งก็อดซิลล่าและคองอีกด้วยนะครับซึ่งจะมีอะไรบ้างที่ทำให้เรื่องราวของเราอยากเล่าเกี่ยวกับพวกเขามีความสดใสและแปลกใหม่อดัมวิงการ์ดได้บอกเช่นนั้นนะครับส่วนผู้อำนวยการสร้างอย่างแมรี่พาเลนเธอรู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยคือการจับคู่สิ่งที่แฟนๆเฝ้ารอกันมานานแสนนานรอจนลากงอกรอจนหางโผล่มาสี่รอบแล้วมันก็ยังไม่มาสักทีมันคือสิ่งที่จะสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมได้ไม่ว่าพวกเขาเคยดูหนังเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาก่อนหรือเปล่ามันไม่สำคัญมันสำคัญที่ว่าเรามีทั้งก็อดซิลล่าและคองมาต่อสู้กันเพื่อความอยู่รอดแล้วก็ดำรงเผ่าพันธุ์ของตัวเองการนำพวกเขา มาเจอกันในสังเวียนแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทจึงเหมือนอีกขั้นหนึ่งของธรรมชาติที่ฟาดฟันด้วยกระบวนท่าที่หลากหลายวุ่นวายกลายเป็นศพอย่างกับไมค์ไทสันต่อยกับมูฮัมหมัดอาลียังไงอย่างนั้นนะครับเธอเนี่ยก็ยังเล่าต่ออีกว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องราวของตัวเองอีกด้วยแยกตัวเป็นอิสระจากหนังภาคก่อนๆทั้งคู่คือสิ่งมีชีวิตที่มีความยิ่งใหญ่มีความเฉลียวฉลาดและก็มีความเห็นใจส่วนตัวละครของมนุษย์ก็ต่างพาต่อสู้เพื่อพวกเขาอย่างกล้าหาญเพื่อช่วยพวกเขานั่นเองเพราะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เรื่องราวในอดีตเพื่อนำทางพวกเขาสู่การผจญภัยครั้งใหม่เลยด้วยซ้ำไปและไม่ว่าคุณจะชอบจะอินจะคลั่งไคล้หรืออะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับคองหรือก็อดซิลล่าก็ตามมันคือสิ่งที่ทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับป๊อปคอร์นแล้วก็สนุกกับหนังนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญและในหนังไม่ได้มีแค่การต่อสู้ที่เข้มข้นระหว่างสองยักษ์ใหญ่หัวใจสี่ดวงแค่นั้นนะครับยังมีเรื่องราวที่สะเทือนใจเรียกเสียงหัวเราะเรื่องราวลึกลับและอดัมวิงการ์ดเขาก็เล่ารายละเอียดว่าเรื่องราวเริ่มจากมนุษย์ยอมรับว่าก็อดซิลล่าอยู่ในฐานะของผู้ช่วยชีวิตหรือผู้ปกป้องพวกเขาจากนั้นเราก็ค่อยๆพลิกเรื่องราวแสดงให้เห็นถึงความแปลกที่เกิดขึ้นกับพวกเขาก็อดซิลล่าออกโจมตีแล้วก็ดูไม่สนใจอะไรพวกเขาแม้แต่นิดเดียวนะครับใครจะชิงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขานะครับใครจะทำอะไรแม่งกูเอาแม่งหมดแหละซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเหตุจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรเหตุผลมันคืออะไรไม่รู้มันโจมตีกูทำไมช่วงเวลาเดียวกันก็อดซิลล่าก็ได้มุ่งหน้าตรงไปหาคองที่เดินทางออกจากสกูอิสแลนด์ดินแดนอันโดดเดี่ยวเคว้งคว้างโล่งโจ้งโคตรพ่อโคตรแม่โหวงกันเลยก็ว่าได้นะครับอเล็กซ์กาเซียผู้อำนวยการสร้างร่วมกับแมรี่พาเลสและก็คนอื่นๆเนี่ยก็ได้เล่าว่าสำหรับหนังสัตว์ประหลาดสู้กันเรามักจะตามหาผู้สร้างภาพยนตร์ที่มีความชื่นชอบแล้วก็เข้าใจสิ่งมีชีวิตเหล่านี้รวมถึงตำนานของพวกเขาอย่างลึกซึ้งผู้เล่าเรื่องราวรู้ดีว่าทำไมคองและก็อดซิลล่ายังคงครองใจผู้ชมมานานแสนนานแต่ต้องเป็นคนที่มีความตื่นเต้นกับการสร้างสิ่งแปลกใหม่ให้กับพวกเขาอดัมวิงการ์ดมีสไตล์ที่โดดเด่นและสิ่งที่เขากับผู้เขียนบทได้ฝากผลงานไว้กับหนังเรื่องนี้นะครับทั้งเรื่องราวที่มีลูกเล่นความงดงามต่างๆมันดูออกมีชีวิตชีวามากขึ้นภาพยนตร์เป็นผลงานของเอริกเพียร์สันและก็แม็กโบเลนสเตนโดยอ้างอิงจากเรื่องราวเทอร์รี่ลอซิโอและเรื่องราวในภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Godzilla King of the Monsters ของ Michael Dougherty และแซ็กซีดลอซิโอถือได้ว่าเป็นเกียรติที่ได้รับผิดชอบสองตัวละครเด่นของโลกแห่งภาพยนตร์และได้ออกแบบให้หนังที่ทั้งคู่มาเผชิญหน้ากันห้ำหั่นกันใส่กันนัวกันยับกันเลยทีเดียวมันมีหลายเรื่องราวในหนังที่ผ่านมาเกิดการปะทะกันระหว่างสองยักษ์ใหญ่เมื่อมาพบกันเมื่อมาเจอกันยังกับช่างกลตีกันยังไงอย่างนั้นล่ะครับเรารู้ว่า ต้องเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมเป็นแน่แท้แน่นอน แต่เป็นการยกย่องในผู้บริหารแล้วก็ผู้อำนวยการสร้างแห่ง Legendary นะครับ เราเลยต้องใช้เวลาพัฒนาเรื่องราว แล้วก็มีการร่วมงานกับนักเขียนหลายคนเพื่อให้มันออกมาเป็นแบบสมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าหนังเนี่ยสะท้อนถึงมิตรภาพระหว่างสองตัวละครนี้นั่นเอง แล้วก็ประเด็นต่างๆที่ทั่วโลกเนี่ยเข้าใจได้ และความรู้สึกที่สะท้อนออกมาจากจิตใต้สำนึกที่แท้จริงนั่นเอง นี่คือคำกล่าวของเอริกเพียร์สันแล้วก็แม็กโบเลนสเตน ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยบอกเล่าเรื่องราว ห้า ปีหลังจากภาคที่แล้ว มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับก็อดซิลล่าที่ได้บอกทิ้งท้ายเอาไว้ แต่เขามีท่าทีที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง พยายามหาคำตอบว่าทำไมไอตัวบักเอกเหล่านี้เนี่ยมันถึงทำร้ายผู้คน ความจริงมันจะดีมากเมื่อก็อดซิลล่ามันอยู่เคียงข้างเรา แต่ถ้ามันกลับลำกับตาลปัตรอะไรแบบนี้แล้วเนี่ย เรากำลังเผชิญกับปัญหาที่โคตรพ่อโคตรแม่ไม่สามารถควบคุมได้เลยก็ว่าได้ อดัมวิงการ์ดได้บอกเอาไว้ ส่วนคองในเรื่องนี้เนี่ยจะมีความขนาดใหญ่กว่าที่เคยเห็นมาบนจอก่อนๆหน้านี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีความผูกพันกับมนุษย์เหมือนที่เคยเป็นมาอย่างไงอย่างนั้นแหละครับ ซึ่งคนที่ผูกพันมากที่สุดในหนังเรื่องนี้เนี่ยนั่นก็คือเด็กสาวกำพร้าบนเกาะกะโหลก ซึ่งเปรียบเสมือนญาติมิตรสหายของคองเลยก็ว่าได้นะครับ เธอมีชื่อว่าเจีย คือคองเนี่ยมันจะฟังเจียคนเดียวเท่านั้นคนอื่นเนี่ยกูทุบแม่งหมดกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้น หนังเรื่องนี้คองได้สำรวจเรื่องราวประวัติศาสตร์ของตัวเองต้นกำเนิดของเขา มันมีเรื่องราวการค้นพบที่น่าลึกลับน่าสนใจแล้วมันก็เหมือนกับการเปิดประตูหลายบานให้เห็นว่ามันมีอะไรรอตัวละครนี้อยู่บ้าง เพราะคองและก็อดซิลล่าต่างมีความเมตตาเหมือนมนุษย์ ไม่ใช่แค่การแสดงออกเพียงอย่างเดียวนะครับ รวมไปถึงนิสัยใจคอของตัวละครในเรื่องอีกด้วย เหล่าพวกบักเอกทั้งหลาย ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นฮีโร่หรือวายร้ายก็ตามทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้ชม นั่นคือประเด็นสำคัญที่วิงการ์ดให้คำมั่นเอาไว้ว่า นี่คือหนังสัตว์ประหลาดฟอร์มยักษ์ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวละครสำคัญเพียงตัวเดียว แต่มันมีถึงสองตัวในประวัติศาสตร์ชาติหนังของการต่อสู้ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวละครฝ่ายดี หรืออาจจะไม่ดีก็ได้แล้วแต่คุณมอง จริงๆแล้วความสนุกของหนังเรื่องนี้เนี่ยอย่างหนึ่งนั่นก็คือผู้ชมจะอินว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายดีกันแน่ ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายที่ถูกกันแน่ กูจะเข้าใจฝ่ายไหนกันแน่ มันคือความสนุกตรงนี้แหละครับ แล้วก็ได้เห็นปฏิกิริยาของพวกเขาเวลาที่รู้ว่าใครเหนือกว่ากัน ใครแน่กว่ากัน มึงเปรี้ยวเหรอ เจอกูเปล่า กูอยู่มาก่อนมึงตั้งนานโขแล้วเว้ย มึงอย่าห้าวนักไอเด็กเวร
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
นี่ก็คือความในใจของผู้สร้างหนังแล้วก็ผู้กำกับหนังหรือผู้เขียนบทอะไรต่างๆนานาที่มีความรู้สึกเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็มันพอสมควรนะครับ มันเปรียบเสมือนกับเอามาราโดน่าเอาเปเล่มาเล่นบอลอีกครั้งหนึ่งอะไรทำนองนั้นอ่ะมันได้หวนความรู้สึกเก่าๆอะไรทำนองนี้นะครับไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่แบบเรายังเด็กๆแล้วครับ อย่างก็อดซิลล่าเนี่ยโอ้โห โคตรเด็กอ่ะผมจำได้ว่าตอนแปดโมงเช้าช่องเจ็ดเนี่ยมันจะออกหนังก็อดซิลล่าอยู่ประจำมันจะแบบโอ้ยโผล่มาจากน้ำถล่มเมืองอะไรทำนองนั้นแหละครับแล้วก็จะมีแบบไอ้ผีเสื้อมันชื่อว่าอะไรวะเออช่างแม่งนะจะมีผีเสื้อมากอบกู้โลกอะไรอย่างเงี้ยมันมีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับอันนี้ก็คือมุมมองของผมนะครับถ้าคุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามกว่ามันจะเป็นหนังเรื่องนึงได้กว่ามันจะเป็นตำนานได้เนี่ยมันต้องใช้เวลายาวนานพอสมควรแล้วก็จะมีจังหวะจากโคนที่เหมาะสมกว่ามันจะเป็นหนังเรื่องหนึ่งนะครับบางคนก็อคติว่าเอ้ยคงอย่างนั้นอย่างนี้ก็ซิล่าเว้ยเว้ยเว้ยมาให้มาโหโผล่จากน้ำแว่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 ปล่อยพลังขึ้นเต่าอะไรทำนองนั้นโอ้น่าเบื่อสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามมันต้องใช้เวลาแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสมก็เหมือนกับการที่เราปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับกว่ามันจะงอกเงยออกมาเนี่ยมันต้องใช้เวลานานเป็นสิบสิบปีมันจะแพร่กิ่งแบบโอ้โหใหญ่มหาศาลจนแบบมันแทบจะกินบ้านเราด้วยซ้ำรากของมันอย่างลึกถึงแกนโลกลงไปถึงนรกขุมชั้นที่ร้อยแปดเลยก็ว่าได้ถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปถ้าคุณอยากให้ผมทำเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ